ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมสิบค่ำ ใช่ไหมโยม แรมสิบค่ำใช่ไหม โยมอ้อยแรมสิบค่ำหรือเปล่า วันที่เจ็ดเนี่ยแรมแปดค่ำ วันอาทิตย์เนี่ย แรม เก้าค่ำ วันนี้วันจันทร์ แรมสิบค่ำ เดือน เดือนสิบนะ แรมสิบค่ำเดือนสิบ ปกติช่วงเช้าเราก็จะได้ฟังธรรม และหนึ่งในผู้ที่อาราธนาธรรมก็คือโยมแม่ประนอมนะ วันนี้หายไป ไม่มาอาราธนาธรรมแล้ว โยมแม่ประนอมวงโพดี เมื่อคืนนี้ก็ เสียชีวิตที่โรงพยาบาล พระอาจารย์เก่งก็โทรมาหาอาตมานั่นแหละ แต่ว่าอาตมาไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ ไม่ได้เปิดระบบสั่นระบบเสียงปิดหมด นะ บางทีก็จะถามว่า เอ๊ะ เรามีโทรศัพท์ไว้ทำไม ก็มีไว้โทรนั่นแหละ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็ จะไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการเรียนการสอน เสียงก็ไม่เปิดสั่นก็ไม่เปิด ถ้าไม่หยิบโทรศัพท์มาดูก็จะไม่รู้ว่าใครโทรมา อาจารย์ท่านก็เลยมา ตั้งแต่เช้ามืดก่อนทำวัด ก็มาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับ โยมแม่ประนอม ก็จากไปด้วยอาการอันสงบ พระอาจารย์เก่งก็สวดมนต์ให้ฟังอยู่ตลอด ก็คือมีพระนั่งอยู่ใกล้ๆตลอด ในคราวใดก็ตามที่เห็นพระ ก็จะเห็นภาพ ในสิ่งที่ทำให้ตนเองระลึกนึกถึงบุญกุศล โยมแม่ประนอมนี่ก็ได้ทำกุศลไว้มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ทาน เนี่ยการให้คำแนะนำอะไรต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการให้ทานเนี่ยสร้างเสนาสนะถวายไว้ในพระศาสนาเนี่ย เยอะแยะมากมาย ทั้งที่ถวายเป็นส่วนบุคคลของพระภิกษุรูปนั้นๆทั้งถวายให้กับวัดให้กับพระสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาและยังไม่มา ฉะนั้นบุญกุศลก็เป็นที่พึ่งของโยมแม่ประนอมนั่นแหละ เราก็ไม่ทราบได้ว่าตอนนี้ไปอยู่ตรงไหน ในสังสารวัฏนี้ถ้าบุญกุศลส่งผลก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา นะเราก็ทำบุญอุทิศไปให้ในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ส่วนผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วก็ไปด้วยอำนาจของบุญกุศลที่ตนได้ทำไว้ นะบุญก็จะพาไปใน ส่วนที่จะทำให้ได้รับวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ นะเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเนี่ยเทวดานี่หกชั้นนะ และมีความพิเศษตรงที่ว่าคนที่ทำความดีไว้เนี่ย สามารถที่จะเลือกไปเกิดในสถานที่ที่ตนปรารถนาได้ อย่างโยมอุบาสิกาท่านหนึ่ง เป็นโยมผู้หญิง มีความยินดีในการที่จะให้ทานรักษาศีล รับคำแนะนำจากพระเจ้าพระสงฆ์ที่คอยให้การแนะนำ แต่โยมท่านนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่ว่า ตนเองปรารถนาตำแหน่งที่ยิ่งขึ้นไป คิดว่าความเป็นผู้หญิง ไม่สามารถที่จะนำมาซึ่งความยิ่งใหญ่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้ เป็นมหาพรหมก็ไม่ได้ เป็นท้าวสักกะก็ไม่ได้ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็เลยทำบุญปรารถนาความเป็นบุรุษ ปรารถนาความเป็นผู้ชาย คลายความยินดีในความเป็นหญิงแล้วก็มีการให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำ และพระที่ไปบิณฑบาตโยมก็เป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติดี มีศีลมีกัลยาณธรรม และที่สำคัญท่านได้ฌานด้วยนะ ได้ฌานสมาบัติ พอได้ฌานสมาบัติแล้วโยมอานุภาพของฌานเนี่ยถ้านักเรียนอภิธรรมนะ โยมพรโยม เฟิร์นโยมเล็กเนี่ยก็จะตอบได้ แม้แต่โยมอ้อยก็ตอบได้นะถ้าฌานไม่เสื่อมไปไหน ไปเกิดในพรหมโลกนะไปเกิดในพรหมโลกถ้าหากว่าอำนาจของฌานเนี่ยส่งผล จะเป็นรูปฌานอรูปฌานก็ตามก็ไปเกิดในรูปพรหมอรูปพรหมตามสมควรแก่ฌาน แต่ปรากฏว่าเมื่อ อุบาสิกาท่านนี้ตายไปโยม ไปเกิดในเทวโลก โยมผู้หญิงคนนี้นะไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในเทวโลก แต่พระที่ เป็น พระที่เข้าสู่ตระกูลและท่านก็เป็นผู้มีศีลและก็ได้ฌานด้วย ไปเกิดเทวเป็นเทวดา เป็นเทวดาชั้นต่ำกว่าหมายว่ายศหรือศักดิ์ต่ำกว่าโยมผู้หญิงที่ให้ทาน แกชอบเป็นนักดนตรีเนี่ยพระชอบชอบเล่นดนตรี ก่อนหน้านั้นแกเป็นนักดนตรี ไปเป็นเทวดาก็เป็นเทวดา นักดนตรีนะ ไปเป็นวงเลยแหละไปสามรูปเลยตายไปก็ไป เล่นดนตรีไปเป็นเทวดาเล่นดนตรีให้เทพบุตรเทพธิดาฟัง เวลาที่เทพบุตรเทพธิดา ได้ฟัง เทวดานักดนตรีนี่เล่นดนตรีให้ฟังก็ชอบอกชอบใจนะ แต่พอไปถึง สำนักหรือที่อยู่ของ อดีต หญิงที่เป็นอุปถากนี่นะแกจะส่งเสียงตำหนิติเตียนโยม ท่านใช้สำนวนว่าส่งเสียงดัง ตะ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 หรือปะตะปะตะเหมือนเหมือนโยมเอาเกลือใส่ไปในไฟอ่ะ แล้วเวลาที่เกลือปะทุอ่ะเสียงแบบนั้นเลย เทวดานักดนตรีก็เลยแปลกใจนะว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ย เวลาที่เราไปเล่นดนตรีให้กับเทพบุตรเทพธิดาองค์อื่นเขาก็ชื่นชม ยกย่องสรรเสริญ แต่ทำไมเทพบุตรองค์นี้เนี่ยจึงเป็นแบบนี้ ไม่ยกย่องไม่สรรเสริญไม่พอยังตำหนิอีก และทั้งคู่เนี่ยระลึกชาติได้ ทั้งเทพบุตรที่เคยเกิดเป็นหญิงก็ระลึกชาติได้ ทั้งพระภิกษุ ก็ถูกให้ระลึกชาติเหมือนว่าเทพบุตรเตือนให้ระลึกชาติ ก็เลยรู้ว่า ผู้หญิง ที่เป็นโยมอุปถากนะคอยใส่บาตรทุกวันตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทพเทพบุตรจากหญิงเป็นผู้ชาย ส่วนตนเองเนี่ย ไปเป็นเทวดาที่มีศักดิ์น้อยกว่าเป็นนักดนตรี มิน่าละเทพบุตรตนนี้เนี่ยจึงแสดงอาการที่ ไม่ให้ความสำคัญ เหมือนกับดูถูกเหยียดย่ำตนเอง พอมีสติระลึกรู้แบบนี้โยม สามารถเจริญฌานให้เกิดขึ้นได้ พระภิกษุนะ ที่ตายไปเป็นเทพบุตรนะเพราะว่าเคยสั่งสมอัธยาศัยมา เจริญฌาน ได้ปฐมฌานเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอนาคามี ตายจากอัตภาพนั้นไปเกิดในพรหมโลกชั้นปฐมฌานภูมิ เป็นยังไงล่ะ การเจริญกุศลของแต่ละคนแต่ละคนน่ะมันจะมีเหตุมีปัจจัยของการสั่งสมบุญกุศล ท่านโยมแม่ประนอมก็เช่นเดียวกัน ทุกเช้าเราก็จะได้ยินได้ฟัง โยมแม่ประนอมแล้วมาอาราธนาธรรมแล้ว ฟังธรรมทุกวันแต่เมื่อวานอาตมาไม่ได้เห็นโยมเลยนะพอออกไปตั้งแต่เช้า ปกติอยู่วัดก็จะเห็นโยมแม่ประนอมนี่แหละ ได้ อาราธนาธรรมได้ฟังธรรมกัน ฉะนั้นชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนิดหน่อยโยม รวดเร็ว ขนาดเราอายุ ร้อยปีในช่วงคนอายุร้อยปีอายุเล็กน้อยขนาดนี้นะ แต่ถึงกระนั้น ผู้ที่เขาไม่ประมาทมัวเมาในชีวิตเนี่ยมีอายุเป็นหมื่นๆปีนะ ก็ยังบอกว่าอายุของสัตว์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อย รวดเร็วมีทุกข์มาก มีความแค้นคับแค้นมาก เราก็จะรู้ได้ด้วยปัญญาพิจารณา ฉะนั้นเราควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ซึ่งผู้ที่แนะนำบอกกล่าว ลูกศิษย์ลูกหาสาวกของท่านในครั้งนั้นน่ะ ชื่อว่าอรกะ อรกะศาสดา เป็นอดีตชาติของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ในช่วงที่คนมีอายุ หกหมื่น ปี ก็สอน ลูกศิษย์ลูกหา ให้ ประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งการสอนให้คนประพฤติปฏิบัติธรรมในยุคก่อนสมัยก่อนก็คือสอนให้เจริญ ศีลภาวนาที่เป็นโลกิยะ เพราะบุคคลที่จะแนะนำให้ใครก็ตาม เจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะผู้นั้น จะมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อุบัติเกิดขึ้นไม่มีใครสามารถที่จะ แนะนำบอกกล่าวให้คนอื่นตรัสรู้ตามได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าอุบัติเกิดขึ้นนั่นแหละเมื่อพระองค์แสดงธรรมโปรด เวไนยสัตว์ให้บุคคลผู้มีอริยาศัยได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว ภายหลังผู้ที่ตรัสรู้ธรรมสามารถนำคำสอนของพระองค์ไปแนะนำคนอื่นให้ตรัสรู้ตามได้ บางคนก็เป็นพุทธเวไนย พระพุทธเจ้าเท่านั้นแสดงธรรมจึงจะตรัสรู้ได้ บางคนเป็นสาวกเวไนย ฟังธรรมจากสาวกก็ตรัสรู้ธรรมได้ คำว่าตรัสรู้ธรรมเนี่ยเป็น คำที่กล่าวถึงผู้ที่บรรลุธรรม โดยมากเราจะได้ยินได้ฟัง คำว่าตรัสรู้ธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่การตรัสรู้ธรรมมาจากศัพท์เดียวกันแต่เรา เอามา ใช้กับผู้ที่บรรลุธรรม นะ จริงแล้ว คำว่าตรัสรู้ก็คือรู้นั่นแหละนะเพียงแต่ว่าเราก็มาพูด ให้เหมาะกับ ผู้ที่ได้ตรัสรู้ธรรมที่เป็นพระอริยบุคคล ฉะนั้นอรกะศาสดานี่ก็สอน สอนลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ว่า อย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตนี่มีระยะเวลาสั้น ของเรานี่ร้อยปีนะสั้นไหมร้อยปี บางคนถ้าอยู่นานนะ ก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แก่แล้ว อยู่นานเกินไปแล้วบางคนนะ ไม่ชอบความแก่นะแต่ชอบอายุยืน นี่ก็อัศจรรย์ใจเหมือนกันนะ อ้าวถ้าหากว่าอายุร้อยปี แต่สาวสวยเหมือนอายุสิบหกเป็นไง โยมอ้อยโอ้โห น่าสนใจนะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นมันก็แก่ไปตามวัยนั่นแหละ นอกจากคนที่เขาสั่งสม บุญกุศลไว้และตั้งความปรารถนาไว้เหมือนนางวิสาขาน่ะอายุเป็นร้อยปีแต่ก็เหมือนเด็กอายุสิบหกผิวพรรณนะหน้าตาผิวพรรณแต่เรี่ยวแรงเหมือนกัน เหมือนกับคนอายุมากนั่นแหละ เรี่ยวแรงก็ถดถอย งั้นอรกานุสาสนีนะสอน ให้ ลูกศิษย์ของตนเองนะใส่ใจหรือว่าระลึกนึกถึงชีวิตเนี่ยอุปมาเหมือน ของ เจ็ดอย่าง หนึ่งหยาดน้ำค้าง สอง สองเนี่ยต่อมน้ำ สาม รอยไม้ที่ขีดลงในน้ำ สี่ น้ำที่ ไหลเชี่ยวลงจากภูเขา ห้า มีก้อนน้ำลาย หก มีชิ้นเนื้อที่อยู่ในกระทะ แล้วก็เจ็ด เหมือนแม่โคที่ ถูกเขานำไปสู่ที่ฆ่า หยาดน้ำค้างเกาะพราวพรายปลายยอดหญ้า ยามสุริยาสาดแสงก็แห้งหาย เปรียบชีวิตคนเราถึงคราวตายก็ง่ายดายดุจน้ำค้างไม่ต่างกัน คือ เราเห็น หยาดน้ำค้างที่มันเกาะอยู่บนยอดหญ้า พักเดียวนะไม่นานนะ มันหมดไปเลยพอแสงแดด แผดเผาเท่านั้นแหละมันก็หมดไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเหมือนหยาดน้ำค้าง น้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงรู้ได้ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นคนทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีอย่างท่านก็สอนกันแบบนี้ นั้นเราเคยนึกบ้างไหมว่าชีวิตของเราเหมือนหยาดน้ำค้าง ไม่นึกนะบางคนนึกไปว่าชีวิตของเราเหมือนเซนเดอเรลล่า อะไรจะปานนั้นมันไม่ใช่นะ ชีวิตของเราน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เหมือนกันหมดเลยนะ และอุปมาเหมือนกับต่อมน้ำตอนที่ฝนตกลงมา ตอนฝนตกลงมาเนี่ยต่อมน้ำที่มันเกิดขึ้น ฟองน้ำที่มันอยู่ในน้ำพอฝนตกลงมาหาใหญ่เท่านั้นแหละ มันก็หายไปนะ นั้นเด็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่แลทุกผู้ ต่างมุ่งสู่ความตายไม่เหหัน เหมือนต่อมน้ำยามฝนมาหาใหญ่นั้นก็แปรผันมาลายไปในพริบตา หายไปทันทีทันใด นะอยู่ไม่นาน ฉะนั้นช่วงระยะเวลาชีวิตของเราเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะสามารถทำดีก็ได้ทำบาปก็ได้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละ แต่ว่าใครจะทำดีหรือใครจะทำชั่ว อยู่ที่ว่าใครได้รับอิทธิพล จากคนดีจากคนชั่วหรือจากสถานที่นั้น มากน้อยแค่ไหน บางคนอยู่ในสถานที่ดี แม้ว่าอัธยาศัยดั้งเดิมของตนเองเนี่ยจะเป็นคนก้าวร้าว เป็นคนที่ไม่ฟังใคร มีนิสัยมุทะลุ แต่ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีโยม ได้รับการฝึกฝนอบรมได้ยินได้ฟังสิ่งที่ดีๆมีความเอื้อเฟื้อเมตตากรุณาอยู่บ่อยๆเนืองๆจากอัธยาศัยที่ตนเองเคยเป็นคนแข็งกร้าวดื้อรั้น กลับเปลี่ยนได้ นะกลับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นดีได้ บางคน เกิดมาในตระกูลที่ดี แต่ว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วย โจรขโมยหรือ บุคคลที่ แสดงพฤติกรรมที่ ไม่ดี ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีให้เห็นอยู่บ่อยๆเนืองๆจาก คนที่เกิดในชาติตระกูลดีก็เลวได้ ฉะนั้นความไม่แน่ไม่นอนในชีวิตก็เป็นแบบนี้ เหมือนอย่างว่า นกแขกเต้าสองตัวพี่น้องกัน ถูกลมพัด ลมพายุ พัด หอบเอารังไป ไอ้ลูกนกแขกเต้าตัวหนึ่งก็ไปตกอยู่ในดงโจร นะ อีกตัวหนึ่งก็ไปอยู่ในหมู่ของฤาษี ตัวที่อยู่ในหมู่ฤาษีเนี่ยฤาษีก็พูด ประพฤติปฏิบัติดีแนะนำดีๆ นกตัวนี้ก็พลอยดีไป ส่วนนกอีกตัวหนึ่งตกอยู่ในหมู่โจร พวกโจรก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเบียดเบียนทำร้ายประหัตประหารแย่งชิงปล้นฆ่าอยู่ทุกวันทุกวัน มันก็สำเนียกมันก็จำแบบนั้น ทั้งๆที่ แม่ก็คนเดียวกันพ่อก็คนเดียวกันไอ้ลูกนกเนี่ยแม่ก็ตัวเดียวกันพ่อก็ตัวเดียวกัน แต่ปรากฏว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ฉะนั้นช่วงจังหวะของชีวิตของแต่ละคนนะ จึงเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เพราะอะไรก็เพราะว่า เราไม่รู้ว่า เราจะอยู่บนโลกใบนี้นานแค่ไหน ลมหายใจของเราณขณะนี้ อาจจะเป็นลมหายใจสุดท้าย เราก็ไม่อาจรู้ได้ฉะนั้นการไม่ประมาทในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเช้าพอได้ฟังข่าว จากพระอาจารย์เก่งก็นึกถึงว่าเออความตาย คลืบคลานเข้ามาหาบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด รายล้อมตัวเราไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาญาติโยม ที่มาฟังธรรมทุกวันถวายทานทุกวัน ก็ตะจากโลกนี้ไปตายไปแล้ว เราก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นเหมือนกัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เรา ระลึกนึกถึงกุศล เวลาทำบุญทำกุศลใดๆก็แล้วแต่ เราก็ยังหวังได้ว่ามีที่พึ่งสำหรับตนเอง ฉะนั้นชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าหากว่าเรายังมีโอกาสเจริญกุศลอยู่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง แม้ว่าบนโลกใบนี้จะมีความเพลิดเพลินมีสถานที่หรือมีสิ่งปลุก เร้าทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินสนุกสนานมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทในช่วงระยะเวลาใดก็ตามที่มีสติ กำกับจิตใจของเรา เราก็จะสามารถเลือกเฟ้นทำในสิ่งที่เหมาะที่ควรได้ ทำประโยชน์อย่างแท้จริงกล่าวคือกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเราได้ ฉะนั้นในวันนี้ ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตที่เปรียบเหมือนกับหยาดน้ำค้าง มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ว่าหยาดน้ำค้างตั้งอยู่ไม่นาน มันก็เหือดแห้งไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันก็ตั้งอยู่ไม่นานณปัจจุบันบุคคลจะมีอายุร้อยปีเป็นอย่างมากจะเกินไปบ้างก็นิดหน่อย ฉะนั้นเรา เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมมีโอกาสเจริญกุศลก็ขอให้ใช้โอกาสนั้น ให้เกิดประโยชน์สั่งสมคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จะได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเถิด
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ